ในป่าแห่งนี้ในที่สุดเราก็เจอเห็ดที่กินได้แล้วดีใจนะบอกเห็ดจ้าถ้ามันเจอน้ำเจออันน้ำหมอกเบานะคะ น้ำหมอกหรือฝนตกลงมานะจ๊ะที่แม่พิงอยากเจอนะคะ เห็นไหมอุ้ยกำลังงามอุ้มตุ้มติมติมอยู่เห็ดเข็มนะคะเห็ดเข็มทองฝรั่งจ้ะนี่เห็ดอิโนกินะคะ แต่แม่พิง เข้าป่าหาเห็ดฮัลโหลฮัลเลสวัสดีค่ะพี่น้องป้องป่ายสู่ผู้สู่คน แม่บ้านแคนาดามาแล้วค่ะ ก่อนสิไปชมคลิปของแม่พิงก็อย่าลืมให้กำลังใจแม่พิงในเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Comment เป็นกำลังใจให้แม่พิงในเด้อจ้า แล้วก็แม่พิงอยากจะขอทุกคนนะคะ ผู้ใดที่เข้ามาชมคลิปของแม่พิงอย่าลืมกด Subscribe ให้แม่พิงในเด้อจ้าแม่พิงอยากจะครบ500 Subscribe ภายในเดือนนี้จ้า แล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ซอยกดไลค์กด Subscribe Comment เป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะคะ ขอขอบคุณหลายๆค่ะ เอานะคะบ่พูดพร่ำทำเพลงจ้า เดี๋ยวแม่พิงสิพาเข้าไปเลาะป่าหาเห็ดไปสำรวจเห็ดกันเลยจ้า ว่าจังไดคะท่านผู้ชมจ้านี่ป่านี้เป็นตะมีเห็ดอยู่เด้ เป็นตะทรงคือเนาะทรงคือหรือว่าทรงอย่างแบด เดี๋ยวแม่พิงขอกวาดสายตาไปกวาดสายตามาสำรวจเห็ดก่อนเด้อท่านผู้ชมนู่นเห็นบ่เรดาร์นะคะ บอกว่าป่าแห่งนี้มีเห็ดจ้านี่ แต่พองวกไปงวกมาจังใดท่านผู้ชมจ๋าเห็นแล้วนี่เห็ดเผิงจ้าท่านผู้ชมจ๋าเห็นเผิงเห็ดเผิงเห็ดเผิงเห็ดเผิงเจอแล้วนะคะเดี๋ยวแม่พิงขอสำรวจเบิ่งก่อนนะจ๊ะว่าเห็ดเผิงชนิดนี้มันคือเห็ดเผิงที่กินได้บ่นะจ๊ะนี่อ้าวนะคะ ปรากฏว่าเป็นเห็ดผึ้งที่กินได้นะคะ นี่เห็นบ่จ้านี่ดอกประมาณนี้จ้าแต่ว่ากะนะคะขามันจ้าเอิ้นว่าจังไดคะหนอนเริ่มกินเบิดแล้วจ้านะคะแล้วการดอกมันนะทากกัดเบิดแล้วค่ะนี่เห็นบ่อู้หรือว่าสัตว์ชนิดใดกินเนาะกินดอกมันนะจ๊ะแต่มันก็แก่แล้วล่ะจ้าแม่พิงก็เลยเก็บไว้ให้มันเป็นสปอร์ปีต่อไปเนาะเฮาสิได้แบบว่าปีหน้ากลับมาเก็บอีกแม่พิงก็เริ่มย่างเข้ามาเรื่อยๆแล้วเด้ลึกแน่ล่ะจ้านี่ก็มาเจอเห็ดชนิดนี้จ้าเห็นบ่จ้านี่เกิดอยู่ใต้ต้นสนว่าสั้นท่านผู้ชมนี่นะคะแม่พิงขอเก็บเบิงนะนี่เห็นไหมนี่ลักษณะดอกนะคะ สีน้ำตาลนะขาสีขาวนะคะ นี่เห็นบ่นะคะแม่พิงก็ได้แต่เบิงนั่นแหละจ้ะบ่ท่านได้มั่นใจนะคะ ว่าเป็นเห็ดชนิดใดจ้ะกำลังเกิดอุ้มตุ้มอิมติมแล้วก็ดอกแก่ก็มีด้วยจ้ะนี่เห็นไหมนะคะแม่พิงก็จับเบิงนะคะ <laughs> ขอจับเบิงนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าคือเห็ดอะไรนะคะ เดี๋ยวเฮาย่างไปต่อกันละบัดทีนี้นะคะ นี่นะคะ เมื่อเดินมาตรงจุดนี้มุมนี้นะคะ ลูกชายก็บอกว่าอีแม่ตรงนี้น่ะสิมีเห็ดว่าสั้นเอ้าคือมีเรดาร์เนาะลูกชายนะคะเอากระเสือตามลูกชายจ้ะ <laughs> พอย่างเขามาเบิงยางอ้า ก็เจอเห็ดอีหลีจ้านะคะ เห็ดชนิดนี้เราเคยเจอแล้วนะคะ ที่ป่าผ่านๆมานะคะ แต่ก็มีเห็ดชนิดอื่นนำจ้านะคะ นี่เห็นบ่จ้าแม่พิงก็ขอไปศึกษารายละเอียดเบิ่งก่อนนะคะ ว่าเป็นเห็ดที่กินได้หรือเปล่าเนาะนะคะกะแม่พิงก็ขอเก็บรูปเก็บภาพไว้ก่อนนะคะ เป็นหลักฐานในการศึกษาปีต่อๆไปจ้านี่นะคะเราก็ย่างไปเรื่อยๆค่ะท่านผู้ชมจ้านี่เห็นบอลักษณะป่านะคะ <laughs> พอย่างมากก็มาเจอกับสะพานนี่แหละจ้าสะพานหรือว่า bridge นะคะมาเจอกับสะพานนะคะ
เมื่อเรา
นี่แหละค่ะสะพานนะคะสะพานน้อยๆ <laughs> ก็หลอกล่อให้ลูกนะคะย่างเขาข้ามสะพานนะคะ แล้วก็บอกให้หยุดค่ะ บอกว่าเดี๋ยวแม่จะเก็บภาพนะคะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไว้เด้อลูกเด้อว่าเฮาเป็นพากันย่างเข้ามาในป่านี่แล้วว่าสั้นนะคะ <laughs> ก็หลอกล่อให้ลูกๆนะคะถ่ายรูปกับอีแม่นะคะ เพื่อว่าอะไรนะคะกะนี่แหละค่ะ <laughs> เฮ็ดให้บรรยากาศในการสำรวจเห็ดของแม่นั้นราบรื่นต่อไปนะคะบ่ซั้นนี่พากันงอแงได้จ้าถ้าบ่เล่นนำแน่นะคะ <laughs> นะเอาบัดที่นี่นะคะเฮาก็ย่างลึกเข้ามาเรื่อยๆจ้านะย่างลึกเข้ามาเรื่อยๆนะเฮาก็เจอกับ เห็ดได้บาดที่นี่นะคะ มาเจอกับเห็ดตรงจุดนี้ค่ะ ตรงจุดนี้นี่เห็ดเกิดหลายหลายค่ะนี่ ถ้าบ่สังเกตนะคะสิบ่เห็นจ้าเพราะว่าอีหยัง <laughs> เห็ดมันน้อยนะคะ เราเจอเห็ดผึ้งเนยค่ะท่านผู้ชมจ้านี่เห็ดบ่อุ้ยตายแล้วแม่พิงก็ตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะเพราะว่าอีหยังแม่พิงหาข้อมูลมาจ้าว่าอันเห็ดผึ้งเนยนี่มันกินได้จ้านี่เห็นไหมอันนี้คือลักษณะของเห็ดผึ้งเนยนะคะ นี่มีชื่อภาษาอังกฤษนำเด้อแล้วก็เขาเจ้าก็เขียนว่าอัน เห็ดชนิดนี้กินได้จ้านะคะ เราก็เลยไม่กลัวจ้ะนี่ในป่าแห่งนี้ในที่สุดเราก็เจอเห็ดที่กินได้แล้วดีใจนะ <laughs> มาเบิ่งกันจ้าว่าเห็ดผึ้งเนยเป็นลักษณะจังใดนะเดี๋ยวแม่พิงสิหยิบขึ้นมา ให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้เบิ่งนะคะเพื่อผู้ใดสนใจเนาะอยากมาเก็บเห็ดกับแม่พิงนะคะ <laughs> ในการเก็บเห็ดในป่าแห่งนี้จ้านี่เห็นบอนะคะเดี๋ยวแม่พิงขอหยิบให้เบิ่งก่อนนะคะ นี่ลักษณะของเห็ดผึ้งเนยค่ะ นี่ท่านผู้ชมนี่เป็นลักษณะเห็ดผึ้งเนยนะคะ ก็จะมีเมือกนะคะ ตรงดอกเห็ดจ้าถ้ามันเจอน้ำเจออันน้ำหมอกเบาะนะคะ น้ำหมอกหรือฝนตกลงมานะจ๊ะนี่มันก็สิเหลื่อมๆนะคะจักหน่อยจ้านี่เห็นบ่นะคะ แล้วก็มีอันหมวกคลุมนะหมวกคลุมตรงดอกนะคะนี่เห็นบ่จ้านี่อันนี้คือลักษณะของเห็ดผึ้งเนยเด้อท่านผู้ชมเป็นเห็ดที่กินได้แล้วก็เขาจะบอกว่าแซ่บค่ะ เป็นเห็ดชนิดหนึ่งที่แซ่บนะคะ มันจะอันเอิ้นมาจากไหนนะกรุบๆจ้าเมื่อเฮาเอาไปนำไปเฮ็ดอาหารนะคะ รสชาติมันจะออกหวานกรุบๆค่ะเขาเจ้าว่าจังสันเด้นะคะ เขียนว่าจังสันนะคะ <laughs> ในกลุ่มเก็บเห็ดต่างแดนละกัน ในกลุ่มเก็บเห็ดอันเอิ้นว่าจังไหนน้อนะคะ อัน Mushroom Hunter Ontario นะจ๊ะในกลุ่มฝรั่งนะคะเขาเจ้ากับพากันกินอยู่จ้าเห็ดชนิดนี้นะคะ นี่นะคะอู้ยกำลังเกิดอุ้มตุมอิมติมอยู่ได้ไกลกันก็มีเห็ดที่หลากหลายจ้ะท่านผู้ชมจ้านี่นะคะ เมื่อมันบานเต็มแล้วก็ดอกใหญ่อยู่เด้นี่ ดอกน้อยๆกำลังอุ้มตุมอิมติมนะแม่พิงก็กำลังจะคิดว่าเก็บดีบ่น้อนะคะ แต่ก็คือขี้ข้านอันเอาไปล่างเอาไปลอกอันเอิ้นว่าจากไหนนะคะ เมื่อเราจะนำไปทำอาหารค่ะท่านผู้ชมจ้าเราจะต้องลอกนะคะ ลอกอันนั้นหมวกอันเมือกๆนั้นออกนั่นแหละจ้าเราถึงจะทำอาหารได้นะคะ ขามันเฮาก็ต้องลอกออกคือกันนะจ๊ะนี่ใกล้กันก็เจอกับเห็ดที่กินได้อีกแล้วนะจ๊ะเป็นเห็ดผึ้งอีกชนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เห็ดกินได้คือกันจ้านะคะ นี่แม่พิงกะจังใดดีนะคะ สิเก็บดีหรือว่าบ่เก็บดีนะคะ <laughs> เมื่อเจอเห็ดจริงๆแล้วนะคะท่านผู้ชมจ๋าแม่พิงก็บ่อยากเก็บค่ะอยากให้มันแบบว่าเกิดหลายๆปีหน้าไม่ให้มันอยู่เป็นเชื้อของเห็ดนะคะ ปีหน้าเฮาสิได้มาเก็บจ้านะคะ ปีนี้ก็ขอสำรวจเบิ่งไปก่อนแล้วกันเด้อท่านผู้ชมอย่าว่ากันเด้อจ้าเพราะผ้าเขาปลาแล้วแม่พิงคือบ่เก็บเห็ดนะคะปสิเป็นดราม่านะคะแม่พิงอยากเก็บอยู่จ้าแต่ว่ามันเป็นมือใหม่เนาะมือใหม่ในการเก็บเห็ดนี่เฮากับบ่กล้านะคะ ถ้าไม่ชัวร์จริงๆก็บ่อยากสิเก็บนะคะ เดี๋ยวแม่พิงขอบอกก่อนนะคะหมายเหตุเอาไว้ก่อนเนาะถ้าเฮายังบ่ทันได้ชัวร์นะคะเฮาเป็นมือใหม่ในการเก็บเห็ดจ้าปีแรกเฮาก็ต้องเก็บหาข้อมูลหลักฐานก่อนนะคะ เมื่อเจอเห็ดจริงๆแล้วนะคะ มั่นใจว่าเป็นเห็ดที่กินได้เฮาค่อยเก็บนะคะ แต่ถ้า เป็นเห็ดที่เฮายังบ่ทันได้มั่นใจเนาะสำหรับมือใหม่นะคะเราจะต้องเก็บรูปเก็บภาพไว้นะคะ แล้วก็ไปศึกษาข้อมูลหาข้อมูลก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาเก็บปีหน้าค่ะนะคะ ปีหน้าฟ้าใหม่เฮาก็ยังมีอยู่นะคะ <laughs> ในการเก็บเห็ดจ้านะคะ เราเดี๋ยวเฮามาเก็บปีหน้าแล้วกันนะคะ แล้วก็บางชนิดเนาะที่เฮามั่นใจนะคะแม่พิงก็จะเก็บเลยอย่างเช่นเห็ดผึ่งนะคะเห็ดผึ่งหวานจังสิโอ้ยมั่นใจนะคะท่านผู้ชมจ้าในความชัวร์ในการเก็บเห็ดจ้าเอ้าเนาะแม่พิงก็นอกเรื่องไปแล้วอีกแล้วละจ้าเดี๋ยวเฮาย่างพากันไปต่อกันเลยนะคะท่านผู้ชมจ้านี่ลักษณะป่าค่ะ <laughs> เป็นตะยานบ่ท่านผู้ชมนั่นแม่พิงเขาเลือกอีกแล้วนะจ๊ะไม่กลัวไม่กลัวจ้าเมื่อเบิ่งลักษณะป่านะคะแม่พิงก็อยากจะมีเพื่อนอยู่นั่นแหละจ้านอกเรื่องอีกแล้ว <laughs> นะคะ ถ้ามาผู้เดียวนะคะ ลักษณะป่าอย่างนี้นะคะก็น่ากลัวเป็นตะยานอยู่เด้ท่านผู้ชมนี่เห็นบ่นะคะ แต่พอนี่แหละค่ะพอเฮาได้ย่างมาเจอเห็ดนะคะเฮาก็ตื่นเต้นจ้านะคะ ดีจ้าว่าอันครั้งนี้นะคะ มีลูกมานำนะคะ แต่ป่าแห่งนี้เนี่ยแม่พิงคิดว่าปีหน้าแม่พิงจะต้องมาอีกจ้านะคะ หรือไม่ก็ภายในจักนี่แหละค่ะในเดือนนี้แหละค่ะแม่พิงจะต้องกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจจะต้องกลับมาคนเดียวนะคะ ลูกๆก็จะไม่เอามาด้วยจ้ะนี่ย่างมาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆค่ะท่านผู้ชมจ้าแม่พิงก็มาเจอกับเห็ดอันนี้จ้าสีสัน สีส้มเหลืองสีแดงนะเต็มป่าอยู่บัดที่นี่นะจ๊ะแต่เห็ดชนิดนี้นะคะแม่พิงได้เคยหาข้อมูลแล้วจ้าเนาะปรากฏว่าเป็นเห็ดที่กินไม่ได้นะคะ มัน poison ค่ะท่านผู้ชมจ้าเป็นเห็ดพิษนะคะนี่เห็นไหมจ้าเห็นไหมนี่แต่ว่าหลายหลายจ้าเกิดเต็มป่าอยู่จ้าอุ้มตุ้มอิมติมอยู่นะคะอันกองว่าหนึ่งหันรู้สึกว่าเหมือนกับเขาเจ้าไม่เก็บบ่เนาะเก็บแล้วก็รู้สึกว่าเขาเจ้าก็กองไว้นะคะเหมือนแบบบ่กล้าเอาไปคือกันนะละจ้านะคะ แสดงว่าในป่าแห่งนี้ก็มีคนมาหาเห็ดเก็บเห็ดอยู่เด้นะคะฝรั่งนะคะแม่พิงคิดว่านะคะเพราะว่าอีหยัง แม่พิงย่างเขามายังไม่ได้เจอคนไทยคนเอเชียอยู่จ้านะคะป่าแห่งนี้แม่พิงก็เจอแต่ฝรั่งนะคะฝรั่งย่างผ่านประมาณ 2-3 คนจ้านะคะสะพายกระเป๋านะคะกะแม่พิงคิดว่าเขาเจ้าก็น่าสิมาย่างป่าแล้วก็มาสำรวจเห็ดคือกันค่ะนะคะเอาแล้วนะคะท่านผู้ชมจ้าแม่พิงก็ย่างมาเรื่อยๆเนาะก็มาเจอเห็ดจ้าเห็ดก็หลากหลายอีหลีจ้าเห็นบ่อุ้ยป่าแห่งนี้เนาะกะจังไดนะคะ <laughs> เป็นตะเก็บเป็นตะเก็บจ้าเห็ดนะคะลักษณะเห็ดนี่เห็นบ่อุ้ยเห็ดอันนี้ก็น่ากินนะคะ แต่แม่พิงอยากจะบอกว่าแม่พิงได้งวกไปงวกมากันท่านผู้ชมจ้าโอ้ยแม่พิงก็ตื่นเต้นละบัดที่นี่แม่พิงได้เจอเห็ดที่มันกินได้แล้วนี่นี่นี่ท่านผู้ชมจ้านี่เห็นบ่อุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เป็นบุญตาของแม่พิงอีกแล้วจ้านะคะเป็นเห็ดที่แม่อีกชนิดหนึ่งนะที่แม่พิงอยากเจอนะคะเห็นไหมอุ้ยกำลังงามอุ้มตุ้มติมติมอยู่บนขอนไม้นะคะท่านผู้ชมจังใดโอ้ยตื่นเต้นนะแม่พิงบ่จ้านะคะ <laughs> แล้วใกล้กันก็เจอเห็ดหลากหลายจ้าท่านผู้ชม แล้วก็แม่พิงก็ย่างเข้ามาเรื่อยๆได้บัดทีนี้มาเจอเห็ดอันนี้จ้านี่นี่เหมือนเห็ดอิโนกินะคะท่านผู้ชมจ้านี่เห็นบ่นะคะคือจังอันเอิ้นว่าจังไหนเนาะเขาเจ้าเอิ้นว่าเห็ดเข็มนะคะเห็ดเข็ม เห็ดเข็มทองบ่จังใดนะคะ นี่เห็นไหมนะคะ <laughs> เห็ดเข็มทองป่านะคะ นี่เห็นไหมเห็ดเข็มทองฝรั่งจ้ะนี่เห็ดอิโนกินะคะ แต่แม่พิงก็บ่เก็บตามเคยจ้ะแต่จะเก็บรูปเก็บภาพให้เบิ่งคือกันนั่นแหละจ้ะขอไปเบิ่งขอไปพิจารณาเบิ่งก่อนนะคะ <laughs> นะแล้วก็นี่ค่ะ แล้วก็งวกไปงวกมาก็มาเจอเห็ดอันนี้จ้ะเห็ดอันนี้สีม่วงๆนี้กินได้เด้อจ้ะเด้อเขาเจ้าบอกว่ากินได้จ้ะแต่ว่าอันคนไทยในกลุ่มต่างถิ่นต่างแดนค่ะเขาเจ้าว่าอันเห็ดสีม่วงนี้มันบ่แซ่บบ่ค่อยแซ่บว่าซั่นท่านผู้ชมก็เลยบ่เก็บจ้ะ <laughs> เจอเห็ดกินได้ก็ตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้นคือกันนะจ้ะอันนี้ลักษณะป่าค่ะท่านผู้ชมจ้านี่เห็นบ่ฮะแม่พิงอยากอันย่างเข้าไปเลิกๆอยู่เด้นะแต่ก็ได้แต่ยืนมองจ้ะ พองวกไปงวกมาจ้ะเห็นบ่เห็นบ่จ้าท่านผู้ชมจ้าเจอเห็ดนาแลอีกแล้วละบัดที่นี่เห็ดนาแลนี่กินได้เด้อท่านผู้ชมนะคะเห็ดนาแล ชื่อทางภาษาปากีสแม่พิงกับบ่รู้นะคะว่าชื่อจังใดนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นอันเห็ดไทยนะคะชื่อไทยก็คือเห็ดนาแลนั่นแหละจ้านะคะแล้วก็งวกไปงวกมาค่ะท่านผู้ชมจ๋าเจอเห็ดเผิงอีกแล้วท่านผู้ชมนี่นะคะแม่พิงขออันหยิบเห็ดเผิงมาให้เบิ่งก่อนเด้อบัดนี้เห็ดเผิงชนิดนี้กินได้เด้อจ้านะคะแม่พิงคิดว่าแม่พิงอยากจะเก็บนะคะ <laughs> แต่พอหยิบมาเบิ่งแล้วนั้น โอ้ยนะคะ <laughs> มันเฒ่าแล้วเนาะละการทากนะทากอยู่ใต้อันหมวกเห็ดนะคะกำลังกินอยู่จ้าแม่พิงก็เก็บขึ้นมานะคะรอบนี้แม่พิงก็บ่ค่อยย่านทากปานใดนะคะถ้ามันตัวน้อยเนาะถ้ามันตัวใหญ่ๆก็ดิ้นคือกันนะละจ้าย่านคือกันเนาะ <laughs> มันเฒ่าแล้วจ้านะคะเดี๋ยวแม่พิงขอทิ้งไว้เป็นเชื้อเห็ดต่อไปเนาะท่านผู้ชมจังใดเนาะ นะพอย่างเข้ามาเรื่อยๆค่ะก็เจอเห็ดอีกแล้วจ้านี่เห็นไหมเห็ดผึ้งเป็นเห็ดที่กินได้อีกแล้วนี่เห็นบออุ้ยแต่ว่าอะไรมันแก่แล้วมันเฒ่าแล้วค่ะ แล้วก็มีทากกำลังกินอยู่นะคะแม่พิงก็เลยอ่ะปล่อยเอาไว้นะจ๊ะย่างไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะนี่ก็มาเจอเห็ดแปลกอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมจ๋านี่ เห็ดอีหยังนะคะแปลกแปลกแปลกอีกแล้วนะจ๊ะออกหลายหลายจ้ะเอาบัดที่นี้เนาะเฮาก็ย่างไปเรื่อยๆค่ะเฮาก็มาปะแหมกับสองหนุ่มนะเห็นบ่จ้ะสองหนุ่มฝรั่งพากันย่างเข้าป่าคือกันเด้เนาะเขาเจ้ามาออกกำลังกายจ้ะ <laughs> แม่พิงก็เลยเป่าเก็บรูปเก็บภาพให้เบิ่งนะจ๊ะนี่นะคะก็เจออยู่จ้านะคะป่าแห่งนี้เจอแต่ฝรั่งเด้อบ่ทันได้เจอคนเอเชียคนจีนอยู่จ้านะคะนี่นะคะอัน เจอก้อนหน้านี่ก็เป็นแฟนกันนะคะฝรั่งจ้ะนะมาย่างป่าแม่พิงกับประกาศอันถือกล่องซองให้เบิ่งนะคะ <laughs> เอาแล้วล่ะค่ะบัดที่นี้นะคะแม่พิงกะเจอกับเห็ดอีกแล้วล่ะบัดที่นี้นี่ อันนี้ก็ตระกูลเห็ดน้ำหมากคือกันนะเห็ดน้ำหมากนะคะแม่พิงขอเก็บรูปเก็บภาพให้เบิ่งจ้าเจอดอกเดียวจ้าสีเหลืองนะคะ แต่ใกล้ๆกันก็มีเห็ดสีอันชมพูสีแดงอยู่เด้ท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็งวกไปงวกมาค่ะท่านผู้ชมจ๋านี่เจอกับเห็ดเผิงอีกแล้ว จังไดนะคะนี่เห็นไหมนี่คือเห็ดผึ้งที่สมบูรณ์นะคะท่านผู้ชมจ๋าดอกนี่สมบูรณ์อีหลีนะคะ เห็นบ่จ้านี่นะแต่ก็รู้สึกว่ามันแก่อยู่นะจ๊ะนี่แต่มันก็สมบูรณ์ค่ะท่านผู้ชมจ๋าบ่มีทากบ่มีอีหยังนะมาแทะมันนะคะนี่มีดอกเดียวค่ะ <laughs> ดอกเดียวโคโลอยู่นะแม่พิงก็บ่กล้าเก็บนะคะ แต่งวกไปงวกมาก็เจอเห็ดอันนี้เด้บัดที่นี่นี่เห็ดอันนี้เห็ดชนิดนี้นะคะนี่ อันนี้ก็เป็นตะกินอยู่เด้นี่ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันกินได้หรือเปล่าเนาะนะคะลักษณะคล้ายๆกับเห็ดอิโนกิค่ะ แต่ก็คิดว่าบ่แมนดอกจ้า <laughs> แม่พิงก็เลยวางไว้นะจ๊ะงวกไปงวกมาจากก็มาเจอเห็ดอันนี้อีกแล้วแล้วบัดที่นี่กำลังสิเก็บค่ะท่านผู้ชมจ๋าจังไดนะทากอันเกาะอยู่นะแม่พิงก็เลยย่านนะก็เลยบ่เก็บ <laughs> งวกไปงวกมาใกล้ๆกันจ้าก็จะมาเจอเห็ดนาแลนี่ละบัดที่นี่นะเห็ดนาแลแล้วก็เห็ดอะไรก็ไม่รู้ค่ะท่านผู้ชมนี่เห็นบ่นะคะแม่พิงขอเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งแล้วกันนะคะ ของเห็ดลักษณะเห็ดนะคะ <laughs> เพราะว่าอีหยังแม่พิงบ่กล้าเก็บนะคะ ไม่มั่นใจเท่าไหร่เนาะแม่พิงก็บ่กล้าเก็บนะคะ นี่นะคะเห็ดกำลังขึ้นนะคะท่านผู้ชมจ๋าแล้วก็แม่พิงก็งวกไปงวกมาบัดที่นี่โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นจ้าให้ทายเบิ่งจ้าว่าแม่พิงเจอเห็ดชนิดใดจ้าท่านผู้ชมจ้า แม่พิงตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นอยู่นะคะตอนนี้ <laughs> มือสั่นนะคะมือสั่นจ้าเห็นบ่โอ้ยแม่พิงเจอแล้วแล้วบัดที่นี่นะคะ นี่เห็นไหมในที่สุดเราก็ตามหากันจนเจอจ้าเห็ดผึ่งหวานจ้าท่านผู้ชมจ้านี่เห็นไหมคะ นะคะยืนเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ดอกเดียวจ้าในป่า <laughs> จังไดนะแม่พิงก็เลยนี่แหละค่ะ เก็บเลยบัดที่นี่นะคะ เก็บเอาเลยจ้า <laughs> นะคะเก็บเอาเลยนะคะเห็ดผึ่งหวานจ้าเจออยู่ดอกเดียวนะจ้าเห็ดในฝันของแม่พิงนั่นเองจ้านะคะ แล้วก็ใกล้ๆกันจ้านี่ ก็มีเห็ดหลากหลายชนิดนะคะนี่จังไดนะคะงวกไปงวกมาเอาผู้ใดไม่เก็บเห็ดผึ่งมาวางไว้ตรงนี้นะโอ้ยแม่พิงก็เสียใจอยู่เด้นะคะมันเฒ่าแล้วจ้านะแล้วก็งวกไปงวกมาก็เจอเห็ดอันนี้จ้านี่นี่เห็นไหมนี่ มันคือเห็ดผึ่งชนิดใดเนาะนะคะนี่แม่พิงก็ไม่ได้เก็บนะคะแม่พิงแค่เก็บภาพนะเก็บภาพให้เบิ่งจ้ะนี่ลักษณะของเห็ดนะคะ นี่เห็นไหมนี่ นะมันคล้ายๆเห็ดเผิ่งนะคะแล้วก็งวกไปงวกมาก็มาเจอเห็ดเผิ่งเถาจ้าท่านผู้ชมนี่มันเถาแม่พิงมาสายเกินไปแล้วนะคะเมื่อกี้ก็เจอนะคะเห็นฝรั่งเขาเจ้าเก็บกองไว้บ่นะท่านผู้ชมจังไดนะ <laughs> ไปเก็บเอาไปกินโอ้ยเก็บมากองไว้ถ้ากินว่าสั้นท่านผู้ชมจังไดนะคะอ้าวบ่เป็นหยังนะคะปีหน้าเจอกันจ้าป่านี้นะคะตรงจุดนี้นะคะเฮาหูแล้วว่าเห็ดเผิ่งมันเกิดอยู่จุดนี้นะแม่พิงก็ย่างเข้าไปหาเห็ดอยู่เลิกๆอยู่ได้จ้าแต่มันก็ไม่เจอเห็ดผึ้ง ดอกอื่นเลยนะคะแม่พิงเจอดอกเดียวนั่นแหละจ้าคิงบอเลตนะคะเห็ดผึ้งหวานดอกเดียวในป่าจ้า บ่เป็นหยังนะคะเฮาสู่ต่อไปจ้านะเมื่อเดินเข้ามาเรื่อยๆค่ะเฮาก็เจอเห็ดหลากหลายชนิดเด้บัดที่นี่นะคะเห็นบ่นะเห็ดอันนี้ก็น่ากินนะคะท่านผู้ชมจังไดนะคะนี่เห็ดหลายหลายค่ะท่านผู้ชมนี่เห็ดมันกำลังเกิดอุ้มตุมอินติมอยู่เต็มป่าอยู่จ้านี่ ถ้ามีหมูได้เนาะนะคะ <laughs> ถ้ามีหมูแม่พิงอยากจะเข้าไปหาเห็ดลึกๆอยู่จ้านี่เพราะว่าอะไรลักษณะป่าว่ามันเป็นตะยางอยู่เด้นะแต่ต้องมีเพื่อนนะต้องมีเพื่อนมีหมูเนาะบางที่ลมมันก็มาบางที่ฝนมันก็ตกลงมาไปปล่อยนะคะบางเทื่อจ้า นี่แต่แม่พิงก็เช็คอากาศเบิ่งแล้วนะคะว่าฝนมันบ่ตกเนาะจังได้แต่พอเข้ามาแล้วมันก็มีตกแน่นะตกไปปล่อยนะคะพอลิ่นๆให้เห็ดมันเกิดนั่นแหละจ้านะคะ <laughs> แม่พิงก็ย่างเข้ามานะคะก็มาเจอกับเห็ดอยู่บนขอนไม้นะคะแม่พิงก็ขอเก็บบรรยากาศเก็บภาพเก็บรูปให้เบิ่งจ้านี่แล้วก็ย่างเข้ามาอีกลึกๆละบัดที่นี่โอ้จะแม่นลึกนะคะแม่พิง <laughs> นะก็มาเจอต้นไม้นะต้นไม้นี่น่ารักน่ารักจ้านะคะแล้วก็ใกล้ๆกันก็มีเห็ดจ้ามีเห็ดกำลังเกิดนะคะไม่รู้ว่าเป็นเห็ดอีหยังเด้บัดที่นี่นะคะกำลังอุ้มตุมอิมติมแล้วก็เถาแล้วนี่แหละค่ะแล้วก็มีเห็ดอันสีขาวๆนี่แม่ท่านผู้ชมจ้านี่ เห็ดอีหยังคือแปลกแท้ท่านผู้ชมนี่อุ้ยนะคะเต็มอยู่บัดที่นี่นะคะเบิ่งเอาจ้ามันคือเห็ดหยังเนาะเดี๋ยวแม่พิงขอไปหาข้อมูลก่อนเด้อนะคะนี่นะคะเอาแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวแม่พิงย่างไปเรื่อยๆนะคะ เดินไปเรื่อยๆพาสำรวจไปเรื่อยๆเด้อนะคะอย่าว่ากันนะคะท่านผู้ชมจ้านี่ก็เจอเห็ดที่มันแปลกแล้วก็แปลกตาหลากหลายอีหลีนี่เห็นไหม อยากมีกูลู่ยางน้ำเด้เนาะนะคะ <laughs> อยากมีเพื่อนยางหาเห็ดน้ำเด้เนาะจะได้รู้นะคะนี่เห็นไหมโอ้เห็ดอีหยังบุนะคะนี่หลายอีหลีนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่เบิงแม่พิงอยากเข้าไปย่างเข้าไปลึกๆนั่นแหมจังไดนะ <laughs> แต่ก็ทิ้งลูกไม่ได้หรอกจ้าท่านผู้ชมจ๋านี่เห็นบ่ถ้าอยู่น้ำกันนี่เอ้ยนะคะ เสียงนี่แตกตื่นจ้าสัตว์อยู่ในป่านี่แตกตื่นกันเบิดจ้าเสียงดังนะพากันเล่นโอ้ยต่อสู้นะ <laughs> ลูกแม่พิงจ้านะหามบ่ได้จ้านะคะแม่พิงก็นี่ค่ะได้แต่ย่างเขามานิดนึงนิดนึงนะคะเขามาเจอเห็ดนะคะนี่ก็บ่กล้าย่างเขาไปเลิกปันไดค่ะ นะคะลูกก็เอิ้นอีแม่อีแม่อยู่นั่นล่ะจ้านะ เห็ดหลุดสิย่านเสียงลูกนะ <laughs> ดินเสียงลูกแล้วเห็ดก็ไปเบิดแล้วแล้วนี้จากแม่พิงเบิดแล้วนะคะเบิดป่านะคะเพราะว่าอะไรกลัวเสียงลูกแม่พิงนะ พากันเล่นต่อสู้กันโอ้ยเสียงดังคือหยังนะคะในป่าเอาแล้วล่ะค่ะแม่พิงก็มาเจอเห็ดอันนี้เด้บัดที่นี่นะคะ นี่แม่คล้ายๆเห็ดหน้างัวหน้าวัวเห็ดหน้าวัวบ้านเฮานี่แม่เห็ดหน้างัวนี่แม่ท่านผู้ชมจังไดนะคะนี่เห็นบ่เห็ดอันบางดอกกะบานแล้วบางดอกกะกำลังอุ้มตุ่มอิมติมอยู่จ้านะคะนี่เต็มอยู่ดอนดีนะคะนี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่พิงจะอันดึงอันเศษอันใบไม้ออกให้เบิ่งนะจ๊ะนี่เห็นบ่นะคะนี่คล้ายๆเห็ดหน้างัวนะคะแต่ที่นี่คนหมองนี่นะคะในกลุ่มเก็บเห็ดต่างแดนเขาเจ้าว่า บ่กินนะคะขายเห็ดหน้าวัวบ้านเราแต่เขาเจ้าบ่เก็บกินกันว่าสั้นนะคะพี่พิงก็เลยบ่กล้าเก็บคือกันนั่นละจ้าหลายหลายนะคะกำลังอุ้มตุมอิมติมอยู่จ้าอยู่ใต้ดินนะคะอยู่ใต้ใบไม้นะคะแม่พิงก็บ่กล้า อันเก็บนะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเราก็รู้แล้วนะคะว่าเห็ดชนิดนี้มันอยู่ตรงนี้นะคะเอาแล้วล่ะค่ะบัดที่นี่ย่างมาเรื่อยๆเด้บัดที่นี่มาเจอดอกขาวๆเด้บัดที่นี่เห็นบ่อู้ยนี่ก็เป็นตะเก็บกินเป็นตะแซ่บตะแซ่บนะคะ กำลังขึ้นอุ้มตุมอิมติมอยู่จ้าเต็มใบไม้อยู่เห็นบ่จ้านี่เป็นตะเก็บกินขึ้นอย่างนี้ละจ้านี่เห็นไหมนะคะดอกบานแล้วก็มีนะคะมันก็มีสีนี่นะคะ สีสันมันก็แตกต่างกันไปเด้จ้าแต่ว่ามันหลายอีหลีจ้านี่เห็นไหมรอบนี้แม่พิงกะ บ่ย่านทากมันไดนะกล้าเก็บนะกล้าจับกล้าบายเฮ็ดนะคะมากขึ้นจ้าเห็นไหมนี่ใกล้ๆอยู่ใต้อันมันจะอยู่ใต้อันใบไม้นี่เศษใบไม้นี่จ้ามันคือเห็ดอีหยังน้อ นี่ค่ะนี่แม่พิงกับพินิจพิเคราะห์เบิ่งนะคะอุ้ยนี่แม่เป็นตะกินเป็นตะกินเป็นตะแกงเป็นตะเก็บไปแกงนะคะ อุ้ยดอกใหญ่ก็มีบัดที่นี่นะคะงวกไปงวกมาเจอเห็ดอันนี้แล้วนะคะนี่ อยู่ใต้ดินคือกันนะคะกำลังโผล่ออกมานะคะมันส่วนมากเนาะมันสิเป็นใบไม้นี่แม่นี่ใบไม้มันสิปกคลุมเอาไว้จ้านี่หลายหลายจ้านะคะเฮาต้องกวาดใบไม้ออกนะคะเฮาจะจังสิเจอเห็ดนะคะนี่ใบไม้แห้งนะคะท่านผู้ชมนี่เอานะคะสุดท้ายท้ายสุดแล้วเด้อบัดที่นี่นะคะผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมให้กำลังใจกดไลค์กด Subscribe แม่พิงเนี่ยเด้อขอบคุณหลายๆคลิปนี้ส่ำนี้ไปแล้วเด้อสวัสดีค่ะ